น้องเป่าเปา โชว์เต้นใส่อินเนอร์จัดเต็มเห็นแล้วอึ้งเลยทั้งสวยทั้งเก่งจริงๆฉายแววความเก่งได้โดดเด่นจริงๆสำหรับน้องเป่าเปาลูกสาวคนโตวัยเก้าขวบของกุ๊บกิ๊บ สุมณทิพย์กับสามีหนุ่มบี้ ธรรศภาคย์ที่เผลอแป๊บเดียวก็เริ่มโตเป็นสาวอีกทั้งยังมีความสามารถมากล้นให้คนเป็นพ่อแม่ได้ภาคภูมิใจเหลือเกิน ล่าสุดกุ๊บกิ๊บก็ได้เผยคลิปที่น้องเป่าเปาโชว์ skill การเต้นที่ออกลวดลายได้อย่างทะมัดทะแมงใส่อินเนอร์แบบจัดเต็มจนทำเอาคนดูตาค้างกันไปเลย ซึ่งกุ๊บกิ๊บยังเขียนแคปชั่นว่าพอพ่อ on friend of next idol ใหญ่ตัวแสบของพวกเราพี่เป่าเปาบางพลี พัฒนาต่อไปสู้ต่อไปพี่เปาของเรา Next Idol Academy ปลอ ใครอยากมาร่วมโปรเจกต์พิเศษของ Next Idol Special Project กับพี่เปารับตั้งแต่ หกถึงสิบสี่ ปีเลยควบคุมโดยพี่บี้ไอดอลหนุ่มของเราครูเมที่มากด้วยประสบการณ์และครูที่ตัวจี๊ดเก่งๆของเราอีกหลายคนติดต่อสอบถามได้เลยนะคะ Next Idol Academy ทั้งเก่งทั้งสวยและยังฉายแววเจิดจรัสแบบนี้ซุปตาคนต่อไปต้องมีชื่อของน้องเป่าเปาโลดแล่นอยู่ในวงการอย่างแน่นอน